สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็ กำลังทำแปลงปลูกแบล็คเบอรี่กันอยู่นะครับ นี่จานจุกตาลพี่เน่งเสี่ยก๊อฟป้าทิพย์แล้วก็ป๋าออสนะฮะ ก็มาเป็นกำลังหลักสำคัญของที่สวนอยู่เหมือนเดิม นี่ก็ กำลังเทเสาเพื่อ ทำไอ้ค้างให้แบล็คเบอรี่อยู่นะครับ เพื่อนๆที่ว่างนะครับเสาร์อาทิตย์ ถ้ากลัวโควิดก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่สวนเพาะรักได้ ตอนนี้ก็มีงานให้ทำเยอะแยะเลย ใครว่างเรียนเชิญเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เกือบเสร็จแล้วฮะฝั่งนี้ ด้านหน้าเสร็จแล้วก็เหลือด้านข้างแล้วก็ตรงกลางนะคิดว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งกว่าจะเสร็จเพราะนี้แปลงใหญ่มาก ตอนนี้เราจะลงพรามอาร์สี่ห้านะฮะเป็นพันธุ์ที่ทนถึก แล้วก็รสชาติดีมาก แถมต้องแถมให้ลูกดกตลอดปีเลยก็เลยผมก็เลยใช้พันธุ์นี้เป็นหลักตรงนี้นะฮะ ตรงนี้สองไร่ เป็นแปลงแบล็คเบอรี่ เสียพจน์ครับสวัสดีครับ มาช่วยน้าทำสวนหน่อยเร็ว อันนี้ขยายอีกหนึ่งแปลงแล้วลูก ฝั่งทางนู้นเดี๋ยววนวนวน นู่นด้านนี้ด้านนี้อีกสามไร่นะครับก็จะลงอีกหนึ่งแปลง ส่วนอันข้างบนที่ เห็นเป็นเสาตั้งเต็มอยู่นู้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ที่เห็นตะกร้าครอบอยู่นี้ก็เป็น เป็นอบิว กับเอ่อมาตัวนะฮะ พวกนี้ประมาณสามปีถึงจะเห็นลูกเห็นผลมันกว่าจะสามปีที่เราจะได้เก็บผลพวกมาตัวกับอบิว เราก็จะได้เก็บแบล็คเบอรี่ตรงนี้ก่อนนะฮะสามปีเต็มๆก็ทำหาเอาว่าอะไรมันจะดีไม่ดียังไง ก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับถ้าว่าง มาเที่ยวที่สวนแล้วก็มาช่วยตะเล็กทำสวนหน่อย เดี๋ยวแจก พันไม้กลับ ดูนะครับนี่อบิวปลูก ปลูกโดยใช้ตะกร้าครอบนะครับก็เขาก็จะงามๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็กันแมลงกันแดดกัน ลมให้เขาง่ายมากครับ พอมันโตสักหน่อยตั้งตัวได้เราก็เก็บตะกร้า แล้วก็เอาไว้ใส่ของ แพ็คต้นไม้ส่งให้เพื่อนหรือไม่แล้วก็ปลูกในตะกร้าได้ เดี๋ยวผมพามาดูต้นนี้ นี่คือประทิปนะครับนี่แข็งแรงมากอายุหกสิบสี่แล้วนะครับยังสุดยอดอยู่ นู่นไอตาลผู้จัดการสวนมาแล้วครับกับเสียก๊อฟ เสียก๊อฟเป็นโฟร์แมนฮะคุมงานเองเลยวันนี้ วันนี้ตกปลาได้กี่ตัวก๊อฟ ห้าตัวสุดยอดครับแล้วก็เอามาทำกับข้าวกินกันที่สวน ก็ มีความสุขกันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาดูนะครับว่าหนึ่งเดือนผ่านไปมันโตขนาดไหน นี่เลยครับ หลังแปลงนี้ถ้าใครจำได้เนาะเราปลูกช่วงเอ่อ วัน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 อะไรนะพืชมงคลเนี่ยครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับงามมาก ผมเลยว่ามันไม่น่าจะถึงสิ้นปีนะที่มันจะติดลูกมันน่าจะติดลูกก่อน ดูต้นนี้นะ เดี๋ยวเย็นนี้จะได้ผูกเอาเชือกมาผูกผูกขึ้นค้างแล้ว งามเร็วมากครับ ตอนนี้สู้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีร่มไม่มีอะไรให้เลยฮะตอนนี้เจอแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดูอะโวคาโดก็ยังงามเลยฮะ ปลูกพร้อมๆกันคอยดู ว่า อันไหนมันจะโอเคกว่ากันนะครับ อ่าเสียตุ้ยสวัสดีครับ ใครมาอีกเสียตุ้ยมาแล้ว วันนี้พอได้ทักคนอยู่เพราะมีใส่แว่นวันไหนไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น เดินบ่นไปคนเดียว ดูเสียตุ้ยเสียตุ้ยมาหาลุงเล็กหน่อยเนี่ยน่าปลูกมากแถวนั้นไม่มีใครปลูกด้วย ทำต้นพันธุ์ขายก็โอเคแล้ว อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะครับโตเร็วมาก หนึ่งเดือนเอง เมื่อวันพืชมงคลที่แล้วนี่เองฮะ วันนี้ก็โตได้ขนาดนี้แล้ว ต้องขยันทำรุ่นให้นิดนึงนะครับก็เนี่ยพวกวัชพืชพวกนี้เห็นเขา มาแล้วก็ต้องถอนทิ้ง อันนี้ถ้าจำได้ที่ผมเคยบอกว่าผมเด็ดยอดนะฮะดูดิครับหนึ่งกอเลยได้เป็นสิบสิบยอดเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายยอดมัน เด็ดทิ้งไปเลยเดี๋ยวมันแตกใหม่ อ่าคุณน้องน้อยก็มาแล้วคุณมาลัยก็มาแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ น้อยสบายดี วันหลังมาเที่ยวสวนใหม่บ้าง อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เอง นี่ครับตรงนี้ก็คือแปลงแบล็คเบอร์รี่ที่ผมเล่าให้ฟังแหละ มันงามเร็วมาก อยากให้เพื่อนๆเห็น นี่อยู่กลางแจ้งนะครับเราไม่ได้มีโรงเรือน ก็ ที่เคยบอกว่า มีแมลงรบกวนนะฮะเดี๋ยว ให้ดูอีกครั้ง อันนี้ ช่วงที่ผมยังไม่ได้พ่นไอ้ น้ำขามน้ำข่าต้มกับใบยาสูบนะครับ มันจะมีแมลงมากินอย่างเงี้ยใบพรุนหมดเลย แต่พอเราพ่นเสร็จนะครับนี่รุ่นใหม่รุ่นใหม่ออกมาเนี่ย ยอดสวยมากนะครับคือยอดใหม่ที่ออกมา สี่ห้า วันเนี่ย ไม่มีแมลงอะไรมารบกวนเลย ก็ เราจะพยายามทำให้ เป็นผลไม้ที่ปลอดภัยเพื่อสุขภาพจริงๆนะฮะดูเอานะครับ อันนี้ก่อนพ่น อันนี้หลังพ่น สี่ห้า วันแล้วแตกยอดเร็วมาก วันนี้ก็น่าจะค่ำๆค่ำๆคงจะได้มาผูกเชือก ขึ้นค้างเขาแหละ อ่าใครมาอีกแล้ว สวัสดีครับ อ่าแม่ป้อม สวัสดีครับ วันวันหลังผ่านมาทางวังน้ำเขียวอย่าลืมแวะเที่ยวนะครับยินดีต้อนรับเลย มาหาต้นไม้ไปปลูกกัน โตเร็วมากครับเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ต้นพันธุ์ที่ผมเตรียมไว้เนาะที่จะลงแปลงนู้นที่กำลังทำกันอยู่ตอนนี้ทำร่อง แดดร้อน วันนี้น่าจะถึงสามสิบเจ็ดองศามั้ง ร้อนถึงร้อนมาก แต่เราก็สู้ เพราะว่าเราทำแล้วมันเห็นผล มันงามจริงๆมันไม่ได้ปลูกยากเลย คือแบล็คเบอร์รี่เนี่ยจริงๆแล้วมันมี ที่นำเข้ามาปลูกในเมืองไทยเนี่ย เอออยู่หลายสิบสายพันธุ์เหมือนกันนะฮะ แต่กว่าจะผ่านการคัดกรองการคัดเลือกสายพันธุ์ว่าพันธุ์ไหนเหมาะไม่เหมาะยังไงเนี่ย เราต้องใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าเราจะลงความเห็นว่าพันธุ์ไหนเหมาะไม่เหมาะกับเมืองไทยพันธุ์ไหนเหมาะที่สูง พันธุ์ไหนเหมาะที่ อากาศ หนาวเนี่ยครับ อันนี้คือ ต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้ปลูกนะครับ ต้นโตเร็วมากเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยฮะสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน เราก็เตรียมไว้อยู่ประมาณพันกว่าต้น อันนี้เราเพิ่งเอาลง กระถางใหม่อีกหกร้อยกว่าต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจมาแบ่งได้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์หนามน้อย เป็นพันธุ์ที่ผ่านการคัดกรองแล้วว่า มันเหมาะสมกับเมืองไทยเรา ให้ผลผลิตสูงปลูกดูแลง่าย แมลงรบกวนก็น้อยมาก ทนโรคทนแมลงทุกอย่าง ผมก็เลย จะทำพันธุ์นี้เป็นหลักในสวนคือพันธุ์ พี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง กับพันธุ์ พามาร์ค สี่ห้า ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจสายพันธุ์ก็ลองมาสอบถามกันได้นะครับ ตอนนี้เหลือพามาร์ค สี่ห้า ให้แบ่งได้นิดหน่อย คุณหมอหลุยสวัสดีครับ เมื่อเช้าคุยกับอาจารย์จ่าเริงแล้วเรื่องโซลาร์เซลล์โอเค เดี๋ยวจะขยายสวนใหม่เดี๋ยวจะ รบกวนอาจารย์จ่าเริงมาช่วยทำอีกสวนหนึ่งที่ เอ่อจะทำเป็นสวนอะโวคาโดโอโซนที่ซื้อใหม่ เจาะบ่อเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องอะไรเนี่ยต้องรบกวน อาจารย์จ่าเริงมาช่วย อ่าน้องแอดนี่มาแล้วน้องแอดกิติศักดิ์มาเมืองนะครับเจ้าของสายพันธุ์ที่ผมไปแบ่งเข้ามานะครับ คนนี้แหละครับ เจ้าของสวนราสเบอร์รี่เขาค้อ ที่สวนของน้องแอดเนี่ยมีพืชหลายชนิดนะครับ มีทั้งราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ที่ผ่านการคัดกรองแล้วว่าพันธุ์ไหนดีไม่ดี มีแอปเปิลที่ผมไปเห็นมานะฮะแล้วก็มีพืชแปลกๆอีกหลายชนิดอยู่ที่สวนของน้องแอดเขานะครับสนใจก็ผ่านไปทางเขาค้อวัง ที่เพชรบูรณ์นะครับก็แวะหาน้องแอดได้เป็นเด็กที่อัธยาศัยดีมากน้องแอดน้องอู๊ดสองคนนี้ฮะรับรองว่าไม่มีปิดบังซ่อนเร้นพันไหนดีไม่ดีน้อง น้องบอกหมด น้องน่ารักมาก กันเอง ผมไปมาหลายครั้งแล้ว ฝากคิดถึงไอ้เจ้าเชฟด้วยนะครับน้องแอดครับ คุณลุงสุดใจครับสวัสดีครับ คุณกฤษณาครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน คุณแจนไอ้เจนใครวะนี่เจนเจนจิลาไม่ไม่รู้ว่าไอ้น้องหรือเปล่า หลานหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มองไม่ค่อยเห็นละ ก็สวัสดีทุกท่านครับอันนี้ก็คือสวนตะเล็กนะครับที่ กำลังพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมานี่ได้ทุ่มเทให้สวนนี่เต็มๆเลย พอดีได้ต้นพันธุ์ดีๆมาหลายอย่างอันนี้ก็เป็นฝรั่งไอ้ไม่ใช่สิเป็นบักเขียบ บักเขียบเอ่อ ของไต้หวันต้ามู่ปลูกในกระถางก็ติดลูกเดี๋ยวผมจะเอาลงดินอยู่อันนี้แอปเปิ้ล ก็ประมาณนี้แหละครับต้นพันธุ์เรามีพอแบ่งได้ เพื่อนๆสนใจก็ยินดีแบ่งเลย น้องแหววสวัสดีจ้าฝากคิดถึง น้องพาด้วย ว่างๆเล็กจะไปเยี่ยม น้องตุ๊กศิลานีสวัสดีจ้า สบายดีนะตามอยู่ตามอยู่เอาแชมป์ประเทศไทยได้ <laughs> เดี๋ยวดูอย่างอื่นบ้าง โอ้ร้อนจัง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงดอกไม้ซึ่งเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับตอนนี้รกจนไม่เห็นอะไรแล้วเนื่องจากว่า ผมได้เอาไม้สารพัดมาลง อย่างที่เห็นก็คือไอ้ที่เป็นดอกให้เห็นนี่ก็คือทองอุไรทองอุไรเราปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือทองอุไรแต่มองข้างๆเนี่ย ไม้ที่เราปลูกพอทองอุไรมันโตหน่อยเราก็จะได้ตัดทองอุไรออก แต่งสวยๆอันนี้ก็คือ อ่า African red peach นะครับพีชพีชแดงของแอฟริกัน แล้วก็มีชมพู่ไต้หวันตรงนี้ มีเอ่อลิ้นจี่ไร้เมล็ด อยู่ตรงนี้มีลำไยแดงลำไยไร้เมล็ดก็ลงไว้หลายอย่าง กล้วยด่างก็มีอยู่ก็นู่น นิดหน่อย กอใหญ่เข้ามาเหมายกกอไปแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า แดดร้อนเกิน ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งตอนนี้ผมทดลองไอ้นี่อยู่ ราสเบอรี่ว่าพันธุ์ไหนมันจะเหมาะกับบ้านเรา อันนี้ก็เอาคิมสันเอาอะไรมาลองอยู่นะครับก็กำลังไปได้สวยอยู่ ว่าจะดูความทนโรคทนแมลงว่าพันธุ์ไหนที่มันทนโรคแมลงในเขต อีสานนะครับเราค่อยเอาไปปลูกกัน เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นเรดอะโวคาโด ต้นนี้โตไม่ได้เลย แต่ก็ถึง จะถึงอกผมแล้ว โตไม่ได้เพราะอะไร ผมหั่นยอดเข้าไปเฮ้ยนี่แตกยอดใหม่ ผมจะหั่นยอดเข้าไปเสียบตลอดครับ ตอนนี้ขยายได้ประมาณสามสิบต้นแล้วครับ ต้นพันธุ์ได้มาจากน้องพานะครับ ที่สุพรรณบุรี น้องก็สรรหาแต่ของดีๆมาให้ ตรงนี้คือ โคกหนองนาที่ผมว่าให้ฟังครับ แต่ว่าตอนนี้มันนาของผมนี่มันไม่ใช่นา ผมเป็นทำเป็นนาผลไม้ แล้วก็จะเห็นดาวเรืองขึ้นเต็มสลับกับเก๊กฮวย ฝั่งที่เห็นต้นไม้สูงๆนู้นก็จะเป็นพวกมันเบอรี่สายพันธุ์ต่างๆรวมไว้ประมาณสามสิบสายพันธุ์ รอบเอ่อทาง คลองไส้ไก่นั่นก็จะลงอะโวคาโดกับทุเรียนคนละฝั่งคลองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเนินที่เอาไว้ให้เพื่อนๆมากางเต็นท์นอนกันตอนปีใหม่ ส่วนนี้บ่อรูปหัวใจนี่ตั้งใจจะทำเป็นสระว่ายน้ำนะครับ แต่รองบประมาณก่อน พอดีเงินที่จะมาทำตรงนี้ไปซื้อที่แปลงใหม่แล้ว <laughs> ก็ต้องรอไปอีก รอไปอีกสักนิดหนึ่ง โอ้ยเดินแค่นี้ก็หอบ แก่แล้ว อันนี้คือถั่วบราซิลนะครับ ถึงจะไม่มีฝนตกเลย แต่เขาก็ยังงามเหมือนเดิมอยู่ เดี๋ยวจะได้มาตัดแต่งตรงนี้ ให้เขาคลุมพื้นที่ตรงนี้เพื่อ เหมือนเราปูพรมเวลามากางเต็นท์มันจะได้ดูสวยๆ อ่า สวยครับสวย ตอนนี้ก็ เริ่มสวยมาทีละหน่อยละหน่อย ค่อยหายเหนื่อยหน่อย ช่วงเย็นๆนะฮะอากาศจะดีมาก เอ่อ ตอนนี้มีลมมาหน่อยๆละค่อยเย็นหน่อย เราก็จะมากางเต็นท์นอนดูแปลงแบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ แปลงอะโวคาโด แล้วก็ไม้แปลกแต่แดกได้อีกเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้นะครับ คงไม่นานเกินรอที่เพื่อนๆจะได้มาพักผ่อนกันที่นี่ ฝั่งนี้ลงอบิวต้นโตแล้วนะครับ สูงสักประมาณเมตรกว่าละ ลงไว้ไม่กี่ต้นหรอกสักสิบกว่าต้น อันนี้ก็ต้นของเอ่อ เดี๋ยว เขาเรียกต้นฝักไอศครีม ยังไม่เคยกินลูกหรอก ได้มาสองต้น อันนี้คือพริกนะครับ ไม่ใช่ฟิก พริกกระดกมาก พริกขี้หนูสวนนะ ดกจริงๆ สมฉายาตะเล็กลูกดกครับ เดี๋ยวขอพักผ่อนหน่อย มันร้อน นั่งอยู่ใต้ โซลาร์เซลล์เรานี่แหละ โหร้อนมาก เดี๋ยวทักทายเพื่อนๆก่อนนะครับ ตอนนี้ใครเข้ามาอีก มองไม่เห็นแล้ว หาแว่นก่อน แก่แล้วก็งี้แหละ พ่อน้องน้ำเพชร ไอ้หลงเหรอ หลงสบายดีเว้ย เมื่อไรมาเที่ยว อันนี้ใครเหรอ ช้าง ไอ้ช้างเอ้ย ฝากเรื่องวัดที่ด้วยเนอะ ถึงไหนแล้ว บอยหงให้หน่อย ด่วน กำลังจะปลูกอะโวคาโด ตอนนี้ซื้อแทงน้ำไปลงไว้แล้ว แต่ยังไม่รู้เขตแนว <coughs> ฝากหงด้วยลูก คนนี้ใครเอ่ย ปัญญาพวงสุขพวงสุขสวัสดีครับ อ่าน้องนายก็มาน้องนายสวัสดีครับท่านสทครับ อ่า ผมมองไม่ค่อยเห็นเพนซิลีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม ช้างมาอะไรจะมาช่วยอ่ะน้าทำสวนไว้เฮ้ย เสาร์อาทิตย์นี่มาหน่อยเพราะว่าจะลงแบล็คเบอร์รี่อีกพันกว่าต้น ทำ เนี่ยกำลังทำไอ้นี่กันอยู่ให้จุกไอตาลเตรียมทำค้างไว้แล้ว ว่างๆมาช่วยหน่อย แล้วแจกต้นไม้กลับไปต่อหายร้อนแล้ว ก็สนุกสนานครับอยู่ที่สวน เห็นดอกไม้เห็นต้นไม้มันโตวันโตคืนแล้วก็มีความสุขกับมัน ปลาก็โตแล้วนะครับวันนี้ให้ก๊อฟตกปลาได้มา แกงหน่อไม้ดองมาตอนเที่ยงนี่ได้ ห้าตัว ฝีมือ เห็นต้นไม้มันโตวันโตคืนแล้วก็หายเหนื่อย อาคุณนายทัพทีมสวัสดีครับเพื่อน เมื่อไหร่จะพาหลานมาเที่ยว เขาให้อยู่บ้านเลี้ยงหลานน่ะสบายจัง นี่มาอยู่สวนกับตาเล็กนี่ เฮ้ยร้อนร้อนร้อนแต่มีความสุขครับ มองเห็นแค่น้ำเห็นภูเขาแล้วก็ หายร้อนไปได้ระดับหนึ่ง นี่คือบ่อที่ วันนี้ก๊อฟมันมาเอาปลาไป กิน เดี๋ยวผมให้ดูไอ้หม่อนนะครับหม่อนตัวนี้คือเป็นหรือมันเบอรี่ฮิมาลายันขาวดูปลูกแบบไม่ได้สนใจดูก็โตครับเป็นกอเบลเลอร์แล้ว นี่เดี๋ยวก็ได้กินลูกอีกแล้วปลูกไม่กี่เดือนเอง แต่ที่แน่ๆที่ที่มีความสุขมากๆก็คือ แบล็คเบอร์รี่นี่แหละครับมันโตเร็วมาก อันนี้เป็นต้นว่าว่าอินโดต้นนี้นะครับเป็นว่าใหญ่ ก็โตเร็วมากครับ ซื้อเขามาในนามว่าอินโดนะแต่ว่ามันโตแล้วมันจะเป็นว่าอะไรจะยังไม่รู้ ซื้อมาสองต้น นี่เหลืออีกนิดนึงต้องหาอะไรมาลงให้มันเต็ม อันนี้ผมปลูกกัญชา กัญชานะครับแต่เป็นกัญชาเทศไม่ใช่กัญชาไทย เดี๋ยวมาจับผมแล้วกัน อันนี้กัญชาเทศอีบ่อเช่า หรืออะไรเนี่ยภาษาจีนผมเรียกไม่ถูกตัวนี้เอาไว้ทำยานะครับ ไม่ใช่กัญชาที่เอาไว้สูบคนละอย่างกันดูดอกเขาได้ เห็นแบล็คเบอรี่มันงามๆนี่ก็ หายเหนื่อยนี่นี่กลางแดด เต็มร้อยเลย ร้อนก็ร้อน อุ้ยหญ้ามันก็งามเกิน ถอนทุกวันขึ้นทุกวัน ดูยอดก็นะเกือบเท่านิ้วก้อยเลย โตเร็วมากครับ เออเพื่อนๆสนใจต้นพันธุ์แบล็คเบอรี่นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะตอนนี้มีแบ่งให้นิดหน่อย ไม่ได้ไม่ได้เยอะเอาเป็นร้อยไม่ได้ คนละนิดละหน่อยได้ฮะ ก็เข้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยน้องๆก็ทำงานกันต่อโอ้มีใครเข้ามาอีกแล้ว คุณเกรียงไกร สวัสดีครับ ไม่ค่อยได้ทักทายกันเลยช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ โพสต์เฟซอะไรเท่าไหร่มีแต่ไลฟ์สดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่ได้ตอบใครงานมันเยอะมากครับต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ทักกันในนี้เลยในไลฟ์สดเลย แต่ไม่ได้เข้าไปตอบข้างในก็อย่าบ่นตะเล็กนะงานเยอะจริง โอเคนะครับเราพบกันใหม่คลิปต่อไป อ่าเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สี่ สี่ แปด แปดนะครับมีอะไรก็ กิ้งกลางกันเข้ามา เอาสวัสดีครับมุ่งมั่นตั้งใจสมาธิสวัสดีครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร คุณนายพาหลานมาเที่ยวเลย ปีใหม่เนี่ยแบล็คเบอรี่สุกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไม่ใช่น้อยๆนะตรงนี้ก็สองไร่ตรงนี้อีกสามไร่ด้านหลังนี่ มาเลยปีใหม่ตรงนู้นอีกไร่หนึ่งนุ่น รับรองกินจนพุงกลางเลย ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเลยก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ